สวัสดีครับนักเรียนก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับในวิชาคณิตศาสตร์ป สอง นะครับ ในชั่วโมงนี้ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การหาผลลบของจำนวนสามจำนวนนะครับ เรื่องการหาผลลบของจำนวนสามจำนวนทุกคนพร้อมหรือยังครับ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมกันนะครับ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลบของจำนวนสามจำนวนได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ อันนี้คือจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ การหาผลลบของจำนวนสามจำนวนนะครับคุณครูให้จำนวนมานะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าลบสี่ร้อยสี่สิบลบสองร้อยนะครับ นักเรียนก็นำจำนวนที่หนึ่ง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้ามาลบด้วย จำนวนที่สองก็คือสี่ร้อยสี่สิบ นะครับเอาจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองลบกันก่อนนะครับ ห้าลบศูนย์เหลือ ห้า เจ็ดลบสี่เหลือสาม เก้าลบสี่เหลือ ห้า อันนี้คือผลลัพธ์ตอนแรกนะครับแต่ยังไม่ใช่คำตอบ เราต้องไปเอาจำนวนที่สามก็คือสองร้อยมาลบอีกครั้งหนึ่ง ลบด้วยสองร้อยซึ่งเป็นจำนวนที่สามนะครับ ห้าลบศูนย์ เหลือห้า สามลบศูนย์เหลือสาม ห้าลบสองเหลือ สามอันนี้คือผลลัพธ์ที่จะเป็นคำตอบนะครับเพราะนักเรียนเอาจำนวนทั้งจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองจำนวนที่สามมาลบกันหมดแล้ว ผลลัพธ์ตัวสุดท้ายก็คือ สามร้อยสามสิบห้านะครับ เวลาตอบตอบเป็นตัวเลขไทยนะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าลบด้วยสี่ร้อยสี่สิบลบด้วยสองร้อยคำตอบก็คือ สามร้อยสามสิบห้านะครับ เอาดูจำนวนต่อไป แปดร้อยหกสิบแปดลบด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับลบได้เลยตรงนี้แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด หกลบสองเหลือสี่ แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดแล้วก็จำจำนวนที่สามมาลบต่อ ห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดลบด้วยห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้นักเรียนก็ลบได้เลยเห็นไหมครับ เจ็ดลบห้าลบได้แต่พอสี่ลบหกลบไม่ได้ทำยังไงครับต้องไปยืม เจ็ดโดนยืมแล้วเหลือหกอันนี้ยืมมาเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบหกเหลือ แปด หกลบห้าเหลือหนึ่ง คำตอบที่ได้คือหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับ หกร้อยแปดสิบแปดลบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดลบห้าร้อยหกสิบห้าคำตอบที่ได้คือหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นักเรียนเห็นไหมครับตรงนี้มันจะมีการยืมเข้ามา เนื่องจากสี่เป็นตัวตั้งลบด้วยหก สี่ตัวตั้งน้อยกว่าลบไม่ได้ต้องไปยืมเห็นไหมครับ นี่ลบสามจำนวนนะครับถ้าลบไม่ได้ก็ต้องไปยืมเพื่อนแบบนี้ทุกทุกครั้ง เอาดูจำนวนต่อไปนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบสามลบด้วยสองร้อย ห้าสิบแปด สามลบแปดลบไม่ได้ต้องไปยืมสี่ สี่โดนยืมแล้วเหลือสามตรงนี้มาเป็นสิบสาม สิบสามลบแปดเหลือห้า ต่อไปสามลบห้าลบไม่ได้ทำยังไงครับ เก่งมากเลยครับต้องไปยืมเจ็ด เจ็ดโดนยืมแล้วเหลือหก อันนี้ก็มาเป็น สิบสามนะครับ สิบสามลบห้าเหลือ แปด หกลบสองเหลือ สี่ ต่อไปก็เอาอะไรมาลบต่อสามร้อยสิบสี่มาลบต่อครับ เห็นไหมครับเป็นจำนวนที่สาม ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง แปดลบหนึ่งเหลือ เจ็ด สี่ลบสามเหลือหนึ่งคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ คำตอบที่ได้เจ็ดร้อยสี่สิบสามลบสองร้อยห้าสิบแปดลบสามร้อยสิบสี่นะครับ อันนี้คือจำนวนที่ ได้ คือผลลัพธ์เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ แต่ถ้าเราเอาจำนวนสามจำนวนนี้มาลบกันครั้งเดียว นักเรียนดูให้ดีนะครับ สามลบแปดลบได้ไหม ลบไม่ได้ก็ต้องไปยืม ใช่ไหมทุกตัวต้องไปยืมหมดเลยตรงนี้ อันนี้มาเป็นสิบสาม สิบสามลบแปดลบได้ยัง ลบได้ แล้วก็มาลบกับสี่ สิบสามลบแปดเหลือห้า ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง จำนวนต่อไปสิบสามลบห้า เห็นไหมครับ เหลือแปด แปดมาลบกับหนึ่งก็เหลือเจ็ด หกลบสองเหลือสี่ สี่ลบหนึ่งลบสามก็เหลือหนึ่งเห็นไหมครับอันนี้ สรุปนะครับ การหาผลลบของจำนวนสามจำนวน ให้นำจำนวนสองจำนวนมาลบกันก่อน แล้วนำผลลบ ไปลบกับจำนวนที่เหลือเข้าใจไหมครับ มันมีจำนวนอยู่สามจำนวนนะนักเรียนต้องเอาจำนวนสองจำนวนมาลบกันก่อน แล้วก็นำผลลบไปลบกับจำนวนที่เหลือ นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคุณครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกเพื่อจะทบทวนความเข้าใจ นะครับคุณครูจะให้มาแบบนี้ นักเรียนก็ไปตั้งสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าลบด้วยสามร้อยหกสิบลบด้วยหนึ่งร้อยห้าลบได้ไหมลบได้ถ้าลบไม่ได้ทำไงให้ไปยืมเพื่อนนะครับ เวลาตอบตอบเป็นตัวเลขไทยนะครับ สามร้อยหกสิบเก้าลบสองร้อยสิบสองลบหนึ่งร้อยสามสิบสี่จำนวนที่หนึ่งลบจำนวนที่สอง ได้เท่าไหร่ แล้วก็มาลบจำนวนที่สาม ตอนนี้ ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วครูให้แบบฝึกไปนักเรียนได้ไปทบทวนที่บ้านนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สอบถามผู้ปกครอง หรือค่อยมาถามครูตอนที่เจอกันนะครับ อันนี้ ครูก็ฝากเอาไว้นะครับคนไหนทำแล้วไม่เข้าใจก็ถามผู้ปกครองให้อธิบายนะครับ นักเรียนห้ามใช้เครื่องคิดเลขก่อนนะครับ เพราะถ้าใช้แล้วนักเรียนจะไม่เข้าใจตลอดเลยนะครับฝากไว้ด้วย เอาครับ อย่าลืมนะครับออกนอกบ้าน สวมแมสทันทีนะครับถ้าไม่จำเป็นช่วงนี้อยู่ที่บ้านอย่างเดียวจะปลอดภัยที่สุดสวัสดีครับ